ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอันนี้วิเคราะห์บอลเต็งนะครับก่อนอื่นที่เราจะไปวิเคราะห์บอลของคืนนี้นะครับเรามาสรุปผลทีเด็ดเมื่อคืนทั้ง4คู่กันก่อนเลยครับคู่แรกที่ผมให้นะครับผมในระหว่างคู่ของคิดเดอร์มินเตอร์กับเวสต์แฮมนะครับ คู่นี้จบสกอร์กันที่1-1ครับผมให้ในทางของคิดเดอร์มินเตอร์นะครับ กินเต็มครับ คู่ที่2ในระหว่างของคู่แมนซิตี้กับฟูลแลมนะครับคู่นี้จบสกอร์อยู่ที่4-1ครับผมให้ไปในทางคู่ของแมนซิตี้ครับกินเต็มครับและคู่ที่3ในระหว่างคู่ของคริสตัลพาเลซกับฮาร์ตลีพูลนะครับคู่นี้จบสกอร์อยู่ที่2-0ครับผมให้ไปในทางฮาร์ตลีพูลได้ครึ่งครับคู่สุดท้ายเป็นคู่ของสเปอร์กับไบรตันนั่นเองนะครับคู่นี้จบสกอร์กันอยู่ที่3-1ครับผมให้ไปในทางสเปอร์ครับกินเต็มครับ ครับสำหรับทีเด็ดวันนี้นะครับผมจะให้ทีเด็ดคู่ไหนบ้างนะครับเราไปเริ่มต้นวิเคราะห์กันเลยนะครับ ครับผมวันนี้เรามาวิเคราะห์บอลเต็งกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้มีบอลเยอะหลายคู่เลยทีเดียวนะครับเรามาเริ่มกันที่บอลของบุนเดลิก้าเยอรมันนะครับ มาในส่วนของคู่ดอร์ทมุนด์กับเลเวอร์คูเซ่นครับ5นัดล่าสุดที่คู่นี้ได้พบเจอกันนะครับดอร์ทมุนด์ชนะ3-4ครับแล้วก็ดอร์ทมุนด์ชนะ3-1ครับเลเวอร์คูเซ่นชนะ2-1ครับเลเวอร์คูเซ่นชนะ4-3ครับดอร์ทมุนด์ชนะ4-0ครับ เรามาดูฟอร์ม6นัดล่าสุดของดอร์ทมุนด์กันบ้างนะครับดอร์ทมุนด์ชนะไป4นัดแพ้2นะครับในส่วนของเลเวอร์คูเซ่นชนะ2เสมอ2แพ้2นะครับ เรามาดู เกมล่าสุดของดอร์ทมุนด์นะครับนัดล่าสุด5นัดล่าสุดนะครับดอร์ทมุนด์ชนะฮอฟเฟนไฮม์3-2ครับแพ้ให้กับซังเปาลี2-1ชนะไฟบวก5-1ครับชนะ3-2ครับแล้วก็แพ้ให้กับแอตตาเบอร์ลิน3-2ครับ มาดูเกมในบ้านกันบ้างนะครับดอร์ทมุนด์ชนะไฟบวก5-1ครับชนะเฟิร์ส3-0ครับ ชนะเบซิตัส5-0ครับแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิก3-2ครับแล้วก็ชนะสตุตการ์ด2-1ครับ เรามาดูในส่วนของเลเวอร์คูเซ่นกันบ้างนะครับ5นัดล่าสุดเลเวอร์คูเซ่นชนะเฮาบวกนะครับ5-1นะครับแล้วก็ชนะ กัตบัต2-1นะครับเสมอกับยูเนียนเบอร์ลิน2-2แพ้ให้กับไฟบวก2-1แล้วก็เสมอเป็นนาย2-2ครับไปดูเกมเยือนกันบ้างนะครับของเลเวอร์คูเซ่นนะครับ นัดล่าสุดชนะกัดบัตนะครับ2-1นะครับแล้วก็แพ้ให้กับไฟบวก2-1นะครับแพ้ให้กับแฟรงก์เฟิร์ต5-2แพ้ให้กับเฟเรนวาริซี่นะครับผม1-0แล้วก็ชนะ ไลซิกนะครับ3-1ครับเรามาดูในส่วนของราคาน้ำแต่ละเว็บกันบ้างนะครับ ราคา ต่ออยู่ที่ ครึ่งลูกกับครึ่งควบลูกนะครับเรามาดูในส่วนของเว็บเบ็ด365กันก่อนนะครับราคาน้ำเริ่มต้นอยู่ที่ 1.00 ครับไหลลงไปที่ 0.94 ครับสำหรับทีมเจ้าบ้านนะครับมาดูทีมเยือนกันบ้างนะครับราคาน้ำเริ่มต้นอยู่ที่ 0.90 ครับไหลขึ้นไปเป็น 0.96 ครับ และในส่วนของเว็บ M88 นะครับราคาต่อรองอยู่ที่ครึ่งลูกกับครึ่งควบลูกนะครับราคาน้ำเจ้าบ้าน เริ่มต้นอยู่ที่ 1.11 นะครับไหลลงไปที่ 0.94 นะครับสำหรับทีมเจ้าบ้านมาดูทีมเยือนกันบ้างนะครับราคาน้ำเริ่มอยู่ที่ 0.80 นะครับไหลขึ้นไปเป็น 0.99 นะครับสำหรับคู่นี้ ผมวิเคราะห์แล้วนะครับ ผมเชียร์ไปทางด้านดอร์ทมุนด์นะครับผมฟันธงสกอร์ให้ดอร์ทมุนด์ชนะเลเวอร์คูเซ่นอยู่ที่3-2ครับ เรามาดูคู่ต่อไปกันเลยนะครับเป็นคู่ของ นาโปลีกับเวนิสนะครับเป็นบอลคัลโช่ซีเรียอาอิตาลีนะครับมาดู5นัดล่าสุดของคู่นี้กันบ้างนะครับ นัดล่าสุด นาโปลีชนะ2-0ครับแล้วก็เสมอ1-1เสมอ0-0ครับแล้วก็แพ้นาโปลีแพ้ให้กับเวนิส2-1ครับแล้วก็เสมอกันที่1-1ครับ เรามาดู6นัดล่าสุด ของเวนิสกันบ้างนะครับเสมอ2แพ้4นะครับและในส่วนของนาโปลีนะครับ ชนะ3เสมอ2แพ้1นะครับมาดูเกมในบ้านของเวนิสกันบ้างนะครับ เป็นเกม5นัดล่าสุดนะครับผมเวนิสแพ้ให้กับอินเตอร์มิลาน2-1ครับแล้วก็เสมอกับเอมโปลี1-1ครับแล้วก็แพ้ให้กับอตาลันตา2-0ครับแพ้ให้กับเอซีมิลาน3-0ครับแล้วก็แพ้ให้กับลาซิโอ3-1ครับ มาดูเกมเล่นในบ้านของเวนิสกันบ้างนะครับ นัดล่าสุดก็เสมอกับเอมโปลี1-1ครับแพ้ให้กับเอซีมิลาน3-0แล้วก็แพ้ให้กับลาซิโอ3-1ชนะแปนาน่านะครับ3-1นะครับเสมอยูเวนตุส1-1ครับ เรามาดูในส่วนของ นาโปลีกันบ้างนะครับ5นัดล่าสุดนะครับล่าสุด นาโปลีชนะ ซาเลติตาน่านะครับ4-1นะครับแล้วก็ชนะโบโลญญา2-0นะครับเสมอฟิออ2-2นะครับแล้วก็ชนะซามโดเรีย1-0เสมอกับยูเวนตุส1-1ครับ สำหรับเกมเยือน 5 นัดล่าสุดนะครับนาโปลีชนะ โบโลญญา2-0ครับเสมอยูเวนตุส1-1นะครับชนะเอซีมิลาน1-0นะครับแล้วก็เสมอกับ ซัสโซโลนะครับ2-2นะครับแพ้ให้กับมอสโก2-1ครับ มาดูในส่วนของเรทราคาแต่ละเว็บกันบ้างนะครับราคามีต่อ1ลูกกับลูกควบลูกครึ่งนะครับมาดูในส่วนของเบ็ด365กันก่อนเลยครับราคาน้ำเริ่มต้นอยู่ที่ 0.97 นะครับไหลขึ้นไปเป็น 1.02 สำหรับทีมเจ้าบ้านนะครับและในส่วนของทีมเยือนราคาน้ำเริ่มอยู่ที่ 0.93 ไหลลงไปเป็น 0.88 นะครับ มาดูในส่วนของเว็บ M88 กันบ้างนะครับราคาน้ำเริ่มอยู่ที่ 1.00 ไหลขึ้นไปเป็น 1.02 นะครับสำหรับทีมเจ้าบ้านนะครับมาดูทีมเยือนกันบ้างนะครับราคาน้ำเริ่มอยู่ที่ 0.90 นะครับไหลขึ้นไปเป็น 0.91 ครับ สำหรับคู่นี้ ที่ผมได้วิเคราะห์นะครับผม ในระหว่างของเวนิสกับนาโปลีนะครับนาโปลีต่อลูกหนึ่งหรือและก็ ลูกควบลูกครึ่งนะครับสำหรับ คู่นี้ผมฟันธงสกอร์ที่นาโปลีชนะเวนิส2-0ครับฟันธงไปที่นาโปลีครับ เรามาดูคู่ต่อไปกันเลยนะครับ คู่ที่3นะครับผม มองไปทางด้านลาลิก้าสเปนนะครับในระหว่างคู่ของเรอัลมาดริดกับกานาดานะครับราคาต่อรออยู่ที่ลูกครึ่งควบ2นะครับมาดู5นัดล่าสุดที่คู่นี้ได้เจอกันนะครับ เรอัลมาดริดชนะ4-1ครับแล้วก็เรอัลมาดริดชนะ4-1ครับเรอัลมาดริดชนะ2-0ครับเรอัลมาดริดแพ้ให้กับกานาดา2-1ครับ และก็ ขอไปครับเรอัลมาดริดชนะ2-1ครับแล้วก็เรอัลมาดริดชนะ4-2นะครับ สำหรับ5นัดล่าสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับ เรามาดูในส่วนของ6นัดล่าสุดของเรอัลมาดริดกันบ้างนะครับชนะ3เสมอ3นะครับและก็ในส่วนของกานาดานะครับชนะ2เสมอ2แพ้2นะครับ มาดูเกมล่าสุดฟอร์มล่าสุดของเรอัลมาดริดนะครับ5นัดล่าสุดนะครับนัดล่าสุดก็แพ้ให้กับบิลเบา1-0ครับเสมอกับเอลเจ2-2ครับแล้วก็เสมอกับเอลเจ0-0ครับชนะบิลเบา2-0ครับแล้วก็เสมอกับบาร์เซโลนา2-2ครับมาดูเกมในบ้าน5นัดล่าสุดกันบ้างนะครับของเรอัลมาดริด นัดล่าสุดเสมอกับเอลเจ2-2ครับชนะบาเลนเซีย4-1ครับเสมอกับคาดิส0-0นะครับแล้วก็ชนะแอตเลติโกมาดริด2-0ครับชนะอินเตอร์มิลาน2-0ครับ เรามาดูในส่วนของกานาดากันบ้างนะครับ ฟอร์ม 5 นัดล่าสุดกานาดาแพ้ให้กับโอซาซูน่า2-0ครับแล้วก็แพ้ให้กับเกตาเฟ่4-2ครับเสมอกับบาร์เซโลนา1-1นะครับแล้วก็เสมอกับเอลเจ0-0ครับแล้วก็ชนะแอตเลติโกมาดริด2-1ครับมาดูฟอร์มการเล่นของกานาดาไปเยือนกันบ้างนะครับแพ้ให้กับเกตาเฟ่4-2ครับเสมอกับเอลเจ0-0นะครับแล้วก็แพ้ให้กับแอตเลติโกมานเชสนะครับ1-0นะครับแล้วก็เสมอกับคาดิส1-1ครับชนะ ลากูน่านะครับ7-0ครับเรามาดูในส่วนของราคาคู่นี้กันบ้างนะครับในแต่ละเว็บต่อมีลูกครึ่งกับลูกครึ่งควบ2นะครับมาดูในเริ่มต้นของเว็บเบ็ด365กันก่อนเลยครับ เบ็ด365ราคาน้ำของเจ้าบ้านนะครับเริ่มอยู่ที่ 0.96 ไหลขึ้นไปเป็น 1.02 นะครับสำหรับทีมเจ้าบ้านนะครับมาดูทีมเยือนกันบ้างนะครับทีมเยือนราคาน้ำเริ่มอยู่ที่ 0.94 ไหลลงไปเป็น 0.88 ครับ และมาดูในส่วนของ M88 กันบ้างนะครับ M88 ราคาน้ำของเจ้าบ้านเริ่มอยู่ที่ 0.90 ไหลขึ้นไปเป็น 1.02 ครับสำหรับทีมเจ้าบ้านนะครับมาดูทีมเยือนกันบ้างนะครับราคาน้ำเริ่มต้นอยู่ที่ 1.00 ไหลลงมาเป็น 0.91 ครับสำหรับเว็บของ M88 นะครับสำหรับคู่นี้ ผมมองไปทางด้านยังไงก็ตามเรอัลมาดริดไม่แพ้กานาดาแน่นอนครับผมฟันธงสกอร์คู่เรอัลมาดริดกับกานาดานะครับ3-1ครับไปทางเรอัลมาดริดครับ เรามาดูคู่ต่อไปกันเลยนะครับ เป็นคู่ของ อาโรกากับปอโต้นะครับเป็นซุปเปอร์ลีกโปรตุเกสนะครับ คู่นี้5นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับปอโต้ชนะอาโรกา3-0ครับปอโต้ชนะ4-0ครับแล้วก็ปอโต้ชนะอาโรกา3-0ครับแล้วก็อาโรกาชนะปอโต้1-2ครับแล้วก็ปอโต้ชนะ3-1ครับ มาดู6นัดล่าสุดของอาโรกาก่อนเลยครับชนะ1เสมอ2แพ้3ครับและในส่วนของปอโต้นะครับชนะรวด6นัดเลยครับ เรามาดูในส่วนของเกมล่าสุดฟอร์มที่เล่นล่าสุดของอาโรกานะครับ อาโรกาเสมอนัดล่าสุดนะครับกับ ฟามาริเกานะครับ0-0นะครับแล้วก็ชนะในส่วนของโตรินนะครับ2-1นะครับแพ้ให้กับเบนฟิก้า2-0นะครับแล้วก็แพ้ให้กับเบลเลนเนนนะครับ2-1แล้วก็แพ้กับบราก้า6-0ครับมาดูเกม ล่าสุดในบ้านนะครับ5นัดล่าสุดที่เล่นอาโรกาแพ้ให้กับเบนฟิก้า2-0ครับแพ้กับบราก้า6-0ครับแล้วก็แพ้ให้กับ วิเซล่านะครับ4-1นะครับแล้วก็ชนะบาวิต้า2-1ครับชนะทอนเลด้า2-0ครับ เรามาดูในส่วนของปอโต้กันบ้างนะครับ5นัดล่าสุดนะครับฟอร์มของปอโต้นะครับล่าสุดชนะกับมาริติโมนะครับ2-1ครับชนะ3-1ครับแล้วก็ชนะ4-1นะครับปอโต้ชนะวิเซล่า3-1ครับแล้วก็ปอโต้ชนะเอสโตรินนะครับ3-2ครับมาดูฟอร์มของปอโต้ไปเยือนกันบ้างนะครับก็ชนะรวดเหมือนกันนะครับ5นัดล่าสุด ปอโต้ชนะ4-1ครับแล้วก็ชนะ3-1แล้วก็ชนะ3-2นะครับแล้วก็ชนะ4-0นะครับแล้วก็ชนะ3-0นะครับ5นัดล่าสุดชนะรวดเลยนะครับของปอโต้นะครับเรามาดูเรทราคาแต่ละเว็บกันบ้างนะครับ ราคาต่ออยู่ที่ลูกครึ่งทุกเว็บนะครับมาดูในส่วนของเบ็ด365กันก่อนเลยครับราคาน้ำ เริ่มต้นอยู่ที่ทีมเจ้าบ้านนะครับ 0.89 ไหลขึ้นไปเป็น 0.95 ครับสำหรับทีมเจ้าบ้านนะครับมาดูทีมเยือนกันบ้างนะครับราคาน้ำเริ่มต้นอยู่ที่ 1.01 นะครับไหลลงมาเป็น 0.95 นะครับผมและในส่วนของ M88 นะครับราคาน้ำเจ้าบ้านเริ่มต้นอยู่ที่ 0.90 นะครับไหลขึ้นไปเป็น 0.98 ครับสำหรับทีมเจ้าบ้านมาดูทีมเยือนกันบ้างนะครับราคาน้ำเริ่มอยู่ที่ 0.98 นะครับไหลลงมาเป็น 0.94 นะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับผม ในระหว่างคู่อาโรกากับปอโต้นะครับผมฟันธงสกอร์ที่ปอโต้ชนะอาโรกา3-0ครับฟันธงไปที่ปอโต้ครับ ครับผมเรามาสรุปทีเด็ดวันนี้กันเลยนะครับทั้ง4คู่นะครับสำหรับคู่แรกในระหว่างคู่ของดอร์ทมุนด์กับเลเวอร์คูเซ่นนะครับผมฟันธงไปทางด้านดอร์ทมุนด์ครับให้ดอร์ทมุนด์นะครับคู่ที่2ระหว่างของเวนิสกับนาโปลีนะครับผมฟันธงไปทางด้านนาโปลีครับให้นาโปลีครับคู่ที่3เรอัลมาดริดกับกรานาดานะครับผมฟันธงไปที่เรอัลมาดริดครับให้เรอัลมาดริดครับคู่ที่4นะครับอาโรกากับปอโต้นะครับผมฟันธงไปที่ปอโต้ครับให้ปอโต้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยครับผมฟันธงครับ